ตอนนี้นะคะ พวกเราชาวกองทัพธรรมธรรมยาตรา ก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่นี้เป็นสถานที่สุดท้ายค่ะ ซึ่งก็คือมูลนิธิสมเด็จพุทธจารย์โตกมลังสี จากที่พวกเราชาวกองทัพธรรมธรรมยาตรา ได้เดินทางจากกรุงเทพร้อยเอ็ด สุรินทร์ อุดรมีชัย เพื่อถวายพระไตรปิฎก พระศิวลี พระธาตุ รวมทั้งฉัตรพระประธาน และร่วมกระชับสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาค่ะ จนที่พวกเราชาวกองทัพธรรมธรรมยาตราได้เดินทางมาถึงที่นี่เป็นสถานที่สุดท้าย เพื่อกราบนมัสการหลวงปู่โต ก่อนที่พวกเราชาวกองทัพธรรมธรรมยาตรา จะได้เดินทางกลับสู่กรุงเทพอย่างพร้อมเพรียงกันโดยสวัสดิภาพค่ะ
องค์ใด ปะสัมพุทธ สุวิสุทธ สันดาน ตัดมูลกิเลสมา มีมนมีมองมัว อาคี ก็พันกัว สุวคนพระกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาครที่ทางบรรเทาทุกข์ และที่สุข เกษมสาร ที่ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็น จะพิทจัง สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไก ก็เจนจบ ประจักษ์จริง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มา บำเพ็ญบุญ ข้าขอ พนมน้อม ศิระขาวบังคมคุณ สังพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร สวากขาโต ภะวตาธัมโมสันติ